กรขอคุณเจ้าครับคือมันมีคำกล่าวระหว่างที่เวลาเราไปสังเวชนิยฐานในแดนพุทธภูมินะครับ uh huh. ว่าสาวกสาวิกาใดเนี่ยได้มานามัสการหรือมาคารวะหรือบูชาในสังเวสชนิยรฐาน uh huh. หลังถึงพุทธการไปแล้วเนี่ยท่านว่าปิดอบายามุกครับ uh huh. ผมไม่แน่ใจว่าตรงนี้เป็น สาวกภาสิ์หรือเป็นตถาคตภาสิตแล้วมันเท็จจริงยังไงออครับเพราะว่าเวลาไปสังเวทนิยสฐานที่อินเดียเนี่ยภิกสุและหลายท่านมักจะพูดกับญาติโยมว่าพุทธองค์ตัดไว้ว่าผู้ใดที่มาสังเวหลังจากกึ่งพุทธการเป็นเครื่องยืนยันว่าสาวกสาวิกาเหล่านั้นติดอบายแล้วจะมีแต่สูงขึ้นสูงขึ้นไอ้ตรงนี้ผมสงสัยว่ามันเป็นสาวก ภาสิตหรือตถาคตทํานายหรือว่าเป็นข้อเท็จจริงประการใดครับมีอยู่ในช่วงช่วงที่พระศาสดาได้ตัดไว้ได้ตัดไว้กับพระอานนท์นะว่ากุลบุตรผู้มีศรัทธาเนี่ยนะก็จะ,เ,ะเป็นที่ที่ควรเข้าไปดูเข้าไปเห็นสำหรับกุลบุตรผู้มีศรัทธานะในสี่สถานที่นี้ แล้วก็บอกว่าชนเราใดเที่ยวไปในสถานที่4ี่แห่งเนี่ยจิตจักเริ่มใสเป็นเหตุให้เข้าสู่สุติโลกสวรรค์ได้แต่นั้นก็ไม่ได้บอกว่าว่าปิดอบายคําพูดของผู้เจ้าเรื่องพวกนี้มีความละเอียดการพ้นอบายไม่ไปอบายไปสู่สุติโลกสวรรค์ไม่ได้เหมือนกันนะพ้นอบายนี่จะใช้กับโซดาบันพวกนี้พ้นแบบแน่นอนไม่ไปแน่นอนเด็ดขาดน,นะตกต่ําไม่ได้แล้วไม่ไปอบายเนี่ย ก็แค่ว่าไม่ไปในชาตินั้นชาติหน้าไม่รู้เพราะยังไม่ได้โสดาบันส่วนไปสู่สุติโลกสวรรค์เป็นอารมณ์หนึ่งที่จะไปสู่สุติโลกสวรรค์ได้นะเหมือนกับเราระลึกถึงสิ่งที่เราเลื่อมใสยอย่างใดอย่างหนึ่งผู้เจ้าบอกเป็นเหตุให้เข้าสู่สุติโลกสวรรค์ได้นะแต่ถ้าเรารักษาอารมณ์ตรงนี้ไม่ได้นะก็ไปไม่ได้อีกเหมือนกันนะลักษณะของผู้เจ้าเนี่ยอะไรเป็นคุณงามความดีแม่นิดหนึ่งที่จะเป็นโอกาสให้เขาเนี่ย ได้ความเป็นกุศลผู้เจ้าจะพูดไว้อืนนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งแต่อะไรที่เป็นความไม่ดีเนี่ยนะ,ะหรือทําให้สาวกเกิดความประมาทนะอันนี้ผู้เจ้าจะไม่พูดแม้มันเป็นความจริงก็ตาม,มก็จะเป็นเทคนิคการ,การพูดของผู้เจ้าว่าพระอ,องค์ควรจะพูดแค่ไหน,นเรื่องบางเรื่องถูกถามต่อหน้าที่สาธารณะปุ๊บ ผู้เจ้าบอกพงจะไม่พูดแต่ถ้าถูกถามเป็นการเฉพาะจะพูดนะอย่างนี้เพื่อไม่ให้ข้อมูลมันกระจายไปมากแต่ก็อยากให้กระจายอยู่แต่กระจายน้อยๆนะอ,อย่างนี้โอ้โหผู้เจ้าจะคิดเยอะะลยพินายเยอะนะอันนี้อยู่ที่ความเป็นสัพัญญู่ของพระองค์นะเราก็ต้องพยายาม เปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะทุกๆองค์กรนี่ก็ได้องค์กรทหารนะองค์กรทหารต้องเปลี่ยนเยอะๆหน่อยทนะหารนี่ตัวรถน้ำมตนเลยตัวเครื่องรางของขังดีเลยนะีต้องแก้เยอะหน่อยก็มีทหารหลายคนทางใต้เนี่ยก็เขียนขึ้นมาบอกหลังจากฟังอาจารย์แล้วเนี่ยไม่ห้อยอะไรเลยนะี ขนาดอยู่ในดงกระสุนก็ไม่กลัวละนะเพราะรู้ว่ากรรมและสุขทุกข์ไม่ได้เกิดจากผู้อื่นบันดานลละไม่มีอะไรบันดาลแล้วเขาก็จะพยายามนั่งสมาธิละรักษาศีลละใช่ไหมอันตรงนี้แหละจะช่วยคุ้มครองเขาได้นะอืมสมาธิที่ก็เกิดขึ้นนะ ก็เลยวิธีเดียวที่เราจะแก้ตรงนี้ก็คือหนะ้าวันนี้คือเรายังเปลี่ยนอะไรไม่ได้นะเราก็ได้แต่เปลี่ยนผู้ที่มีอินทรีย์แก่กล้าระดับหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนตัวเองได้เอาตัวเองรอดก่อนจากนั้นเนี่ย <c oughs> ก็คือเราก็ทำไปตามเหตุนะแล้วขณะที่เรายังเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้เนี่ยเรา วิธีหนึ่งที่น่าจะมีคนต้านน้อยที่สุดก็คือประกาศคำตถาคตไปเรื่อยๆเพราะถ้าถ้าเขาต้านก็คือเขาจะรู้เองว่าเขากำลังต้านศาสดาเขาเองเนี่ยเนี่ยเพราะนั้นโดยหลักการแล้วจะไม่มีใครกล้ายอยู่แล้วนะเ,เพียงแต่ก็หาเหตุผลตะแบงไปนะแต่จริงๆแล้วก็จะจนด้วยเหตุผลตอบไม่ได้นะ นั้นเราก็คือประกาศพุทธวจนะไปเรื่อยๆให้คนรู้จักมากขึ้นมากขึ้นนะแม้แต่พระบางองค์ก็ยังไม่เข้าใจคิดว่าุ๊้ใครๆก็สอนพุทธวจนะทั้งนั้นแหละก็ยังไม่เข้าใจว่ามันต้องเป็นคําตรงๆที่ไม่ถูกปรุงแต่งอย่างเนี้ยแต่คิดว่าคงจะดีขึ้นเองไองโยมทัาก็เชื่อในบารมีพระศาสดาว่าคําของสาวกเนี่ยจะมากว้างขวาง,วางกว่าคําพระศาสดาเนี่ยคงไม่ใช่ฐานะ แลสาวกแต่ละคน,นะะชื่อเสียงจะอยู่ไปได้อีกกี่ปีนะก็ไม่กี่สิบปีร้อยปนะีเดี๋ยวก็หมดแต่พูุ้ทธเจ้าจะอยู่ไปเรื่อยๆชื่อของพระองค์จะอยู่ไปเรื่อยเราอยากจะขายายเราก็ทําตามพระพุทธเจ้าเลยในเมื่อพูุ้ทธเจ้าบอกว่าความตั้งมั่นของพระสัทธรรมบทพันธะถูกความหมายถูกอธิบายถูกนัยยะถูกต้องเ,นะเราก็ดูเลยเฮ้ยบทพันธะถูกดังนั้นตัวหนังสือตัวซีดีจะต้องเป็นพุทธวจนะ นั้นยงดูคนที่ไปพิมพ์หนังสือสวดมนต์เลอะเะเะทอะอะในก็เต็มไปหมดเลยนะถ้าเรารวมพวกนี้มาพิมพ์พุทธวจนะมาทำซีดีของตถาคตโอ้โหมันไปชิวเลยนะเราก็ค่อยๆล็อ,อบบี้ดึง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 เข้ามาใช่ไหมเสนอ,อโครงการนี้พิมพ์หนังสือพุธทธวจนะทำซีดีพุทธวจนคำตถาคตให้คนได้ยินได้ฟังเป็นโครงการขององค์กร อาศัยพระสูตรว่าปุถุชนนั้นจะได้เป็นปุถุชนผู้ได้สดับขึ้นมาสดับในคําตถาคตมีอันนี้สงอย่างนี้อย่างนี้เราบอกไปได้หมดุพระศาสดาเราบัญญัติเอาไว้โอ้มีแต่คนสนับสนุนใช่ไหมเราก็ทํเว่ามันมีหลักฐานที่อ้างอิงหมดอย่างเนี้ย <c oughs> แล้วก็คงใช้อย่างนี้แล้วก็ <c oughs> วกเราค่อยๆทำตรงนี้ให้ให้กว้างกวางขึ้น อันนี้การจะไป <c oughs> คุยกับองค์กรระดับบนๆเนี่ยมันก็เราต้องมีมีกำลังก่อนมีหมู่คณะพอสมควรก่อนนะถึงจะพอฟังถ้าหมู่คณะเล็กๆก็ยังเฉยๆอยู่นะไม่มีผลกระทบอะไรนะแต่ทีนี้เรื่องของศาสนาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สวรรค์นรกนิพพานทุกคนได้กันเอง แล้วจริงๆแล้วในส่วนลึกๆของทุกคนไม่มีไม่มีใครอยากได้ข้อมูลที่ผิดนั้นเราชี้ประเด็นนี้ว่ามันเป็นความถูกต้องนะทำแล้วได้ผลจริงไม่ใช่ว่าทำแล้วมันไม่ได้ผลแต่ชาวพุทธกำลังเข้าใจว่าสิ่งที่ตนเองกระทำนะ่ะมันได้ผลแต่จริงๆแล้วมันไม่ได้ผลนะนั้นต้องต้องพยายามจับทริคพวกนี้ให้ได้แล้วก็ชี้ให้เขาเห็นนะที่คุณกำลังไปบนไปบนอย่างนี้พรนะพุทธเจ้าเราเนี่ยบอกว่ามันไม่ได้ผล นะอ่าดังนั้นความเพียรของเขาเนี่ยจะเป็นความเพียรที่ศูนย์เปล่าเงินทองที่เขาลงไปจะเป็นเงินทองที่ศูนย์เปล่านะไปศูนย์เปล่ากับความเห็นและคําสอนของปริพาชกเดลธีเหล่าอื่นนะแต่ไม่ใช่ของาศาสนาพุทธถ้าคุณคิดว่าคุณจะบํารุงาศาสนาพุทธอันเนี้ยมันไม่ใช่ไม่ตรงกับที่าศาสดาสอนอ่าเราก็ชี้ประเด็นนี้คนจะต้องสะกิดใจขึ้นมาบ้างหลายอย่า ยมพูดไปกับคนพันคนมันต้องมีคนคิดได้สักสองสาคนก็ยังดีนะ,ะได้มาร้อยคนพันคนก็เออเขายังชั่วอย่างนี้เนี่ยแล้วก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆแต่มาคิดว่าถ้าเรามีความตั้งใจดีนะมันต้องสำเร็จนะ <c oughs> ต้องสำเร็จก็มีมีหลายๆคนอย่างยมติว๋วสันสนันนะี ก็ช่วยเผยแผ่อยู่ให้พระไปกรมประชาสัมพันธ์ประกาศ3วันซ้อนเลย <c oughs> ออกทีวีออกไปยุทั่วประเทศนะมีช่องทางได้ทำทำประกาศคำศาสดาไม่มีความปิดอะไรนะ,ะยิ่งดีพระที่ไปเราก็เอาพระที่คล่องพุทธวจนะไปนะ,อ,ะอย่างนีน้ช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยนะ,นะ หนังสือถ้าใครต้องการเนาะใครเป็นตัวแทนองค์กรมาจากที่ไกลอะไรต้องการหนังสือเยอะๆน่ะแจ้งให้ทราบได้เดี๋ยวเราจัดให้นะ ตนได้ญาติโยมช่วยสนับสนุนนี่แหละนะเ็เป็นปัจจัยเงินทองจากญาติโยมเจ้าภาพต่างๆนะเจ้าภาพพิมพ์หนังสือเนี่ยโอ้ถวายกันมาพอสมควรนะโยมนะบางคนถวายมาห้าล้านหนึ่งล้านแปดแสนห้าแสนมีเรื่อยๆโยมนะแสดงว่ามีข้าบาดีที่มีเงินทองเนี่ยเยอะและเห็นคุณค่าเห็นความสําคัญเราก็ได้มาพิมพ์แจกให้ญาติโยมอยู่เนี่ยทุกวันเนี่ยนะอา ก็ยังดูเออในสังคมไทยเราก็มีคนศรัทธาพระตถาคตเยอะอยู่พอสมควรนะมีถวายมาเรื่อยๆและญาติโยมที่มาทำบุญนะทั่วๆไปอีกนี่ก็ได้นะได้มาทำหนังสือซีดีต่างๆเนี่ยแล้วก็พัฒนาระบบอินเทอร์เน็ตอะไรต่ออะไรให้เสถียรให้สมบูรณ์นะอยู่ตลอดเวลานะนัน จะดูกลมกลืนสักนิดนะโยมนยายกอบาตามองมองไปมันถ่ายทอดสดยังไงนนอน <c oughs> ดูเหมือน <c oughs> มันไม่มีอะไรเลยก็ให้มันกลมกลืนกับธรรมชาติ <c oughs> ขออนุญาตครับขออนุญาต<อ>าครับเรียนถามอีกหนึ่งข้อครับคือผมสงสัยครับเรื่องเกี่ยวกับคําครับเเพราะตัณหาครับก็กิเลสโลภโกรดหลงแล้วก็นิวรห้าครับมีความเกี่ยวข้องกันหรือว่าแตกต่างกันยังไงครับอ,อ๋อ,อโอ้โอโอเยอะเหลือเกิน,น <laughs> ตัณหาความอยากนะ ก็เม่ากีเลสมันก็กว้างอ่ะกิเลสมันจะพูดเรื่องอุปทานก็ได้เรื่องความอยากก็ได้นะอ่าเรื่องความพอใจก็ได้มันก็พูดได้ครอบคลุมมากนะอ่า <c oughs> มีอะไรอีกนะตัณหาแล้วก็อะไรนิวรณ์ห้านิวรณ์ห้านิวรณ์ห้านี่เป็นพระองค์เรียกว่าเครื่องกั้นเครื่องคลุมเครื่องปิดกั้นนะหรือเครื่องทําให้จิตถอยกําลังอืม หรือเปรียบเหมือนสนิมสนิมของเหล็กหรือสนิมทองอย่างเงี้ยนะทำให้ทองเนี่ยโมหมองนะไม่ผ่องใสนะ <c oughs> นิวรณ์ห้า <c oughs> ก็คือกรรมฉันทะพยาบาทถีนมิทะอุทธ,ธาจักกุกุจาวิจิกิจชาอืมนิวรณ์ห้านี่ตัวสําคัญมากเลยนะเป็นอาหารหล่อเลี้ยงอวิชาอืมและถ้าละนิวรณ์ห้าได้เนี่ยจิตพร้อมที่จะ เห็นการเกิดดับที่จะบรรลุรมได้นะดังนั้นตัวหลักสําคัญที่ต้องละก่อนเนี่ยคือตัวนิวรห้าหรืออกุศลอกุศลที่แท้จริงเนี่ยอกุศลาสีกองอกุศลที่แท้จริงพระองค์เรียกว่านิวรคืออกุศลที่แท้จริงนะนิวรห้านี่ใช่กิเลสไหมครับก็จะเรียกมันว่ากิเลสก็ได้นะอ่ากิเลสก็เป็นคําที่กว้าง โลภโกรดหลงนะครับกเ็เป็นกิเลสใช่ใช่มันอยู่ที่ว่าเราจะแตกย่อยเป็นเรื่องอะไรพระองค์แตกลูกธรรมะไว้ให้มากเนี่ยเพื่อความเข้าใจของสัตว์ทั้งหลายที่มีอินทรีย์ต่างกันบางคนพูดคํานี้ไม,ไมเ่เข้าใจไม่เก็ตแต่พูดคํานี้อ๋อเข้าใจเข้าใจจริงๆก็เหมือนเหมือนกันพูดกันคนละมุมอย่างนี้แต่ถ้าเราเในกระบวนการพวกนี้ก็จะอยู่ในป,ปฏิจจสมุปบาท <c oughs> ใช่ใช่ทุกอย่างจะอยู่ในปฏิจจสมุปบาท เพราะปฏิจจสุบาจะเป็นการอธิบายการทํางานของขันห้าระบบสังฆตะทั้งระบบเนี่ยถูกอธิบายด้วยปฏิจจสุบุบายมันครบถ้วนหมดละก็คือแบบโลภกดหลงหรือนิวรณ์อาจจะเป็นความละเอียดของของกิเลสอะไรใช่ใช่สอยย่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 อยออกมาขอบขอบขรขอบขอบขรบบขอบอบอ่าอบขวบขอบขอบขอบเอิขอเขิบมอบขออบขอบขอบขดบขอบขะอ ถ้าไม่มีอะไรก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนนะที่ได้มาสังสมสุตตะในคำตถาคตได้มาถวายทานรักษาศีลเจริญภาวนาก็ขอให้มีความเจริญก้าวหน้าในชีวิตมีความเจริญในธรรมะของตถาคตให้เป็นบริษัทที่เลิศตามที่พระศาสดาได้บัญญัติไว้ว่าเป็นผู้ที่ศึกษาและปฏิบัติแต่คำของตถาคต ละให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในนาขตการอันใกล้โดยตัวกันทุกท่านทุกคนเทิน